สวัสดีค่ะ ท่านลูกค้าที่มาชมเรลินนะคะ กับวันนี้นะคะเรลินมาที่นี่เลยค่ะ โชว์รูมใหม่นะคะใช้ไรกว่าเดิมค่ะ ที่ฟอร์ดพระประแดงนะคะ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ตั้งอยู่บนถนนสุขสวัสดิ์ของเรานี่เองค่ะ เรามาเปิดตัวกันนะคะกับโชว์รูมใหม่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะกันอยู่กำลังอยู่ในขั้นดำเนินการนะคะ เตรียมความพร้อมที่จะรองรับลูกค้ากันนะคะก็วันนี้นะคะเรลินมาแชร์ location สำหรับที่ตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้าได้รับชมกันนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะมีรถนะคะในรุ่นของรถครอบครัวนะคะ ที่จะมานำเสนอให้กับลูกค้าได้ชมกันกับแคมเปญพิเศษ เพื่อฉลองเปิดสาขาใหม่ของเราค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันในโชว์รูมเลยค่ะค่ะ อย่างที่แจ้งเลยนะคะ วันนี้เรลินจะนำเจ้ารถครอบครัวนะคะ รุ่นยอดนิยมสำหรับลูกค้าณตอนนี้เลยค่ะ เป็นในรุ่นของ Everest Titanium Sport นะคะ ที่อัปเกรดมาจากรุ่น Titanium เดิมของเรานะคะ มาอัพความสปอร์ต ความเท่ ความหรูให้กับลูกค้านะคะ ได้ใช้งานกัน แล้วยังมาพร้อมกับสมรรถนะนะคะ ในด้านของการขับขี่และระบบต่างๆ ที่อำนวยความสะดวกให้กับลูกค้า เดี๋ยวเรามาชมกันนะคะว่ารายละเอียดต่างๆของเจ้าคันนี้มีอะไรบ้างค่ะสำหรับเจ้า Everest Titanium Sport ตัวนี้นะคะ ก็มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ รุ่น สี่คูณสอง หรือว่าขับเคลื่อน สอง ล้อนะคะ กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด แล้วก็ให้กำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดที่ สี่ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรกันเลยค่ะ ด้านหน้าของตัวรถนะคะ เราก็จะมีระบบชุดไฟหน้านะที่เป็นแบบ แอล อี ดี Projector นะคะ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Running Light นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของความอำนวยความสะดวกในเรื่องของชุดไฟหน้าเปิดปิดให้อัตโนมัติ แล้วก็ระบบปัดน้ำฝนแบบอัตโนมัติค่ะ ไฟท้ายก็ยังให้เป็นระบบ แอล อี ดี ด้วยค่ะ การตกแต่งของชุดกระจังหน้านะคะ ของเจ้า Everest Sport ตัวนี้นะคะ ก็ยังตกแต่งด้วยลาย อะคริลิกนะคะที่เป็นสัญลักษณ์คำว่า เอเวอเรสต์ ตัวสีดำเงา เพิ่มความสปอร์ตให้กับกระจังด้านหน้าด้วยค่ะ แล้วในชุดของกระจังใหม่ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ เราก็มาเป็นกระจังแบบ แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีดำเงานะคะ พร้อมโลโก้ Ford นะคะ ที่เห็นชัดเจนมากเลยค่ะ ในส่วนของชายกันชนด้านล่างนะคะ เราก็ทำนะคะเป็น ลายสปอร์ตสีดำนะคะ ซึ่งรุ่นไทเทเนียมนะคะ ก็จะให้มาเป็นสีโครเมียม ตรงนี้เราก็เน้นในเรื่องของความเป็นสปอร์ตค่ะ ในตัวเครื่องยนต์ของเจ้า Everest Titanium Sport รุ่นนี้นะคะ ก็ยังมาพร้อมกับการรับประกันตัวเครื่องยนต์นะคะที่ สิบ ปี หรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ ก็เป็นระบบรับประกันคุณภาพให้จากโรงงานค่ะ ตัวนี้ก็รับประกันทั้งระบบเครื่องยนต์แล้วก็กำลังส่งให้ความคุ้มค่ากับลูกค้าค่ะ ในส่วนของด้านข้างตัวรถนะคะ เราก็จะมีการทำโป่งล้อนะคะ ให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อัปเกรดนะคะ ในส่วนของแม็กและยางนะคะ ที่เป็นลายสปอร์ตสีดำนะคะ เรามาพร้อมกับซีรีส์ยางของ Goodyear นะคะ สองหกห้าห้าศูนย์ อาร์ ยี่สิบ เลยค่ะ จะเป็นลายก้านแบบสปอร์ตมากเลยค่ะ ในส่วนของการตกแต่งนะคะ ด้านข้างตัวรถนะคะ ก็จะเน้นความเป็นสปอร์ตเช่นกันนะคะ โลโก้แก้มข้างนะคะ ตัวนี้จะมีคำว่า Everest นะคะ ก็จะเป็นในรุ่นของเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ค่ะ แต่ถ้าเป็นตัว Bi-Turbo นะคะ ก็จะเป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ สี่คูณสี่ ค่ะ กระจกมองข้างค่ะ เราก็ตกแต่งด้วยความดำเงาของ ความสปอร์ตของตัวรถนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยค่ะ มือจับประตูนะคะ ก็มาพร้อมกับ Smart Keyless ของกุญแจนะคะ ซึ่งรุ่นนี้นะคะจะเป็นระบบ Smart Keyless สัมผัสแตะเปิดปิดประตูได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะ ก็ทำให้ลูกค้าใช้งานง่ายยิ่งขึ้นค่ะ ราวหลังคาด้านบนนะคะ เราตกแต่งนะคะ ราวหลังคาทรงสปอร์ตแบบสีดำให้ด้วยค่ะ ก็ตรงนี้นะคะ ลูกค้า ไม่ต้องไปแต่งเสริมเพิ่มเติมอะไรแล้วค่ะ ในส่วนของบันไดด้านข้างค่ะ เราก็มาแบบพลาสติก แบบทนทานแข็งแรงสีดำค่ะ ตัวนี้ก็รองรับน้ำหนักได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็การใช้งานยาวนานค่ะ ก็คาดด้วยตัวคาดท้ายนะคะ ที่เป็นดำเงาเพิ่มความสปอร์ตนะคะคำว่า เอเวอเรสต์ สีดำให้ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการใช้งานประตูท้ายนะคะ ก็เป็นระบบนะคะ เปิดปิดแบบอัตโนมัติระบบแฮนด์ฟรีด้วยค่ะ ก็ทำให้ลูกค้าสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นต่อการใช้งานนะคะ ด้านหลังเรามีความปลอดภัยในเรื่องของเซ็นเซอร์กะระยะสัญญาณพร้อมกล้องจอดถอยหลังให้ด้วยค่ะสำหรับเจ้ารุ่นนี้ก็คุ้มค่านะคะ ต่อการใช้งานมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราชมภายในตัวรถกันนะคะว่ารุ่นนี้มีการตกแต่งที่น่าใช้ยังไงแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรให้ลูกค้าบ้างค่ะ เชิญชมค่ะ มาพบกันกับภายในตัวรถของเจ้า Everest Titanium Sport กันนะคะ ก็สำหรับการเปิดประตูเข้ามานะคะ ก็จะมีพบกับแผงประตูด้านข้างนะคะ ที่มีระบบ กระจกเปิดไฟฟ้านะคะ เป็นแบบออโต้ให้ทั้ง สี่ บานเลยนะคะ ระบบ central lock นะคะ แล้วก็รุ่นนี้ค่ะ เป็นแบบกุญแจ smart keyless ให้ สอง ชุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นปุ่ม push start ให้ด้วยค่ะ ง่ายสะดวกต่อการใช้งานเลยค่ะ ในรุ่นนี้นะคะ เบาะนะคะ ก็ในฝั่งของผู้ขับขี่ค่ะ จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบ หก ทิศทางนะคะ แล้วก็พร้อมระบบดันหลังให้ สอง ทิศทางด้วยค่ะ ฟังก์ชันของพวงมาลัยนะคะ เราก็จะมีเป็นระบบ Cruise Control ให้นะคะสำหรับการใช้งานแบบควบคุมความเร็วแบบคงที่นะคะ แล้วก็มีระบบนะคะควบคุมในการใช้งานตัวรถนะคะ ไม่ให้เกินกำหนดที่เรากำหนดด้วยค่ะ เป็นระบบ แอล ไอ เอ็ม ค่ะ ก็สิ่งที่พิเศษสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะคะ ก็จะมีระบบสั่งงานด้วยเสียงนะคะสำหรับหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ตัวนี้เป็น Sync ใหม่นะคะ เป็น Sync สาม รองรับเมนูภาษาไทยและคำสั่งเสียงภาษาไทยค่ะ เป็นหน้าจอที่สามารถสัมผัสได้นะคะ ขนาด แปด นิ้วนะคะ พร้อมระบบบลูทูธและระบบเชื่อมต่อ Wi-Fi และก็เชื่อมต่อสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะเป็นระบบ Android Auto หรือระบบ iOS ค่ะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับความ entertain ในเรื่องของกำลังเสียงของตัวลำโพงนะคะ ที่ให้กันถึง แปด ตำแหน่งเลยค่ะสำหรับเจ้ารุ่นนี้ ก็ในส่วนของหน้าจอนะคะ เราก็ยังมีระบบช่วยโทรฉุกเฉิน Emergency Assistance ให้ด้วยค่ะ แล้วก็สมรรถนะของช่วงล่างนะคะ ก็ยังเป็นระบบป้องกันล้อล็อก เอ บี เอส และก็ระบบกระจายแรงเบรกแบบ อี บี ดี ค่ะ แล้วก็ยังมีระบบป้องกันล้อหมุนฟรี Traction Control นะคะ แล้วก็ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว แล้วก็ยังเป็นระบบที่ช่วย ขณะออกตัวบนทางลาดชันด้วยค่ะ แล้วก็สิ่งที่พิเศษนะคะ ก็ระบบลดความเสี่ยงในการพลิกคว่ำ อาร์ โอ เอ็ม ด้วยค่ะ ถุงลมนิรภัยนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มีให้กันถึง เจ็ด จุดเลยนะคะ ก็เป็นคู่หน้าเป็นด้านข้าง เป็นหัวเข่าฝั่งผู้ขับขี่และเป็นม่านถุงลมนิรภัยให้ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ คันนี้คุ้มค่าน่าใช้ก็เกียร์อัตโนมัตินะคะสำหรับเจ้าคันนี้ สิบ สปีดค่ะ ในปุ่มของฟังก์ชันข้างตัวรถนะคะ เราก็จะมีปุ่มนะคะ ที่สามารถปรับการใช้งานนะคะ เปิดปิดไฟหน้าเอง แล้วก็แบบอัตโนมัติแบบออโต้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีปุ่มนะคะ ที่ใช้สำหรับ การปรับนะคะ ลดไฟหน้านะคะ เวลาที่เราบรรทุกของหนักไม่ให้หน้า หน้ารถ ที่หน้ารถเชิดแล้วมีการปรับไฟหน้าไม่ให้ไปรบกวนสายตาชาวบ้านด้วยค่ะ ปุ่มนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกด้านหน้าแล้วก็ไฟตัดหมอกด้านหลังค่ะ อ่าแล้วก็ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการ เพิ่มลดแสงนะคะที่แยงตาในหน้าปัดของข้อมูลการขับขี่ด้วยค่ะ รุ่นนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับการพับกระจก ข้างแบบไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าด้วยค่ะ กระจกมองหลังนะคะก็ตัดแสงให้อัตโนมัตินะคะ การตกแต่งภายในนะคะ เราตกแต่งด้วยหนังสังเคราะห์ทั้งคันเลย ผิวสัมผัสนะคะก็นุ่มสบายมือนะคะ แล้วก็เพิ่มความสปอร์ตด้วยการเดินด้ายนะคะ สีน้ำเงินนะคะ ให้ดูเป็นสปอร์ตที่หัวเบาะเราก็มีการปัก นะคะ ในส่วนของความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถนี้ด้วยค่ะ ได้รับชมกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับข้อมูลวันนี้ที่เรลินนำมาฝากท่านลูกค้าทุกท่านที่ชมอยู่ในช่อง YouTube ของ Ford พระประแดงเรลินฟอร์ดใจดีนะคะ ช่องนี้นะคะ ก็เรลินก็จะนำสิ่งดีๆนะคะ มานำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่าน และวันนี้ค่ะ ในเดือนสิงหาคมนี้นะคะเรลินมีโปรโมชั่นเด็ดๆ แคมเปญดีๆของเจ้าคันนี้นะคะ มานำเสนอให้กับลูกค้าทุกท่านนะคะ ถึงบ้านเลยนะคะ กับแคมเปญนะคะ ฉลองการเปิดสาขาใหม่ฟอร์ดพระประแดง ที่ถนนสุขสวัสดิ์สมุทรปราการแห่งนี้ค่ะ ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ราคาตั้งจำหน่ายก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ซึ่งเป็นราคาปรับลดลงมาเป็นราคาพิเศษแล้วด้วยนะคะ กับโปรโมชั่นค่ะ ผ่อนนะคะต่อเดือนไม่ถึงหมื่นบาทค่ะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือลูกค้าเลือกรับนะคะ เป็นแคมเปญดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ถึง สี่สิบแปด เดือนเลยค่ะ โปรแกรมแบบนี้โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ก็สนใจนะคะ ลูกค้าสามารถโทรเข้ามานะคะ ตามช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ที่เรลินแปะไว้ตลอดทั้งคลิปนะคะ มาสอบถามแคมเปญเงื่อนไขการจัดสัญญากัน มีปัญหาอยากปรึกษายังไง อยากแต่งแบบไหนนะคะ เรามีให้ลูกค้าได้เลือกสรรกันนะคะ ก็ตรงนี้รับรองถูกใจแน่นอนค่ะ ก็ฝากคลิปนี้นะคะ ลูกค้าทุกท่านเป็นกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาชมแล้วเป็นกำลังใจให้เรลินด้วยสำสำหรับการทำคลิปนะคะ รีวิวในส่วนของรถฟอร์ดทุกรุ่นให้กับลูกค้าได้ชมถึงบ้านนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดเป็นกำลังใจนะคะ Subscribe ช่องนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะให้เรลินนะคะ ได้มีกำลังใจสำหรับการทำคลิปให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะ ก็ยังไงฝากโชว์รูมนะคะฟอร์ดพระประแดงนะคะ ตรงถนนสุขสวัสดิ์จังหวัดสมุทรปราการตรงนี้ไว้ด้วยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดผ่านมาหรือว่าอยากใช้บริการนะคะ ก็เข้ามาติดต่อสอบถามกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ท้ายนี้การ์ดอย่าตกนะคะ หน้ากากอนามัยเจลล้างมือเว้นระยะห่างแล้วก็ ร่วมกันนะคะถกแขนเสื้อนะคะ เข้ารับวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันหมู่กันค่ะ ก็ฝากคลิปนี้เป็นกำลังใจด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ